ยังได้บอลอยู่นะครับคุณฝนรถสวยพี่จารึก เอาส่งกลับเข้ากลางมา ได้บอลมา ส่งมาที่สจไกลสจไกลทำไงส่งกลับคืนมาพี่องค์พี่องค์ ย้อนกลับมาที่สจไกลอีกทีหนึ่ง ยังได้บอลครับเอาปาดข้ามไปได้บอลแล้ว
ไอ้ปีนี่เราก็เล่นประจ
ส่งกลับคืนมาสจไกลสจไกลได้บอลแล้วส่งมา เบอร์สิบหกเบอร์สิบหกส่งมาที่โอ้โห
อ่าไม่มีใครเก็บบอลเลย ำเก็บแล้วเปล่าเก็บ เก็บบอลอย่าเพิ่งยิงเด้
ก้ามดาก
อ
เตะบอลออกข้างสนามไปครับ
ของซ้ายจะของ
บอลยังอยู่ที่ฝั่งคุณฝนรถสวยนะครับเปิดโด่งขึ้นมาได้บอลหรือเปล่าออกข้างไปครับ สี่สิบบวกนะครับ ก็นับนับอายุรวมกันก็หลายร้อยนะครับในสนาม เป็นลูกทุ่มของ ก้ามดาก สี่บวกสี่สิบเก้าครับเปิดเข้ามาพี่โอ่งเอาบอลได้ไหมพี่โอ่งโยนขึ้นมา
แค่นี้ก็สิตายแล้วยายเอ้ย
ยังได้บอลอยู่นะครับก้ามดาก
โอ้ยอายซื้อเด้อกำ
ส่งกลับไปให้เพื่อนอีกทีหนึ่งพี่โอ่งทำไง
หวานน่ะ ผู้จัดการ
เป็นลูกฟาวนะครับ เตะ โดยสจไกล ได้รับเกียรติจากสจไกลไกยวงศ์นะครับมาเตะบอลด้วยโด่งขึ้นมา ไม่ผ่านคุณฝนรถสวยคุณฝนรถสวยโยนเข้ามาให้เพื่อนอีกทีหนึ่ง ยังได้บอลอยู่ครับเอาบอลลงได้หรือเปล่า มาได้ไหมครับยิงทันทีโอ้โหลูกนี้เข้าประตูหรือเปล่า เข้าไปแล้วนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วครับ
เอาเข่าอีหลีวะ เอาเข่าเอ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 า อีมึงเข่าวะ เข่าเข่าเข่า
เป็นประตูแรกของคุณฝนรถสวยครับ ใครอยากอัดฉีด
เอ้ย
เชิญ ที่กองอำนวยการได้นะครับเดี๋ยวประชาสัมพันธ์ให้ครับ มาที่พี่โองพี่โองส่งมาที่พี่ยุทธพี่ยุทธทำไง ยงยุทธเสนาโยนทันทีลูกนี้ ไม่ตรงกรอบครับ ยังได้เตะมุมอยู่ครับ ก้ามดากบวกสี่สิบเก้าทีม
ลมมาดิ ยืนแค่ยืนเนื้อกูนึกว่ามันไป
พี่ยงยุทธเสนานะครับ
นึกว่ามันไปข้างหลังบ่ได้คิดว่ามันเข่า
ตั้งบอลแล้วก็โยนเข้ามาให้เพื่อนเบอร์สิบห้าเบอร์สิบห้าทำไงยิงหรือเปล่าอ่ากรรมการเป่าแล้วนะครับ
บอตะไคร้มันกับบ่ตุงไงนะ พวด จับง่ายๆเลย จับ <laughs>
เป็นลูกฟาวครับ โยนโด่งขึ้นมาให้เพื่อน บอลออกข้างแล้วนะครับ เป็นลูกทุ่มของก้ามดากบวกสี่สิบเก้าครับ โยนเข้ามาให้เพื่อน ไม่ผ่านของคุณฝนรถสวยยังเอาบอลลงได้อยู่ย้อนกลับหลังมาให้เพื่อนอีกทีนึง เอายังวิ่งตามบอล ตึกตึกตึกออกข้างไปครับผม <laughs> เป็นลูกทุ่มของก้ามดากบวกสี่สิบเก้าครับ โดยนักกีฬาอาวุโสของเรานะครับเมื่อก่อนเก่งมากครับพี่ยงยุทธเสนามาที่พี่โอมพี่โอมย้อนกลับไปที่ยงยุทธอีกทีหนึ่ง พี่ยุทธทำไงส่งไปที่สจไกสจไกอ๋อล้มไปแล้ว <laughs> ไม่มีอะไรครับ ยังได้อยู่ครับสจไกไกยวงศ์ เป็นลูกฟรีคิกของก้ามดัก
เขาบอกเสือมึงเหรอมึงมีเสียงออกไม่ว่าหาลอยรับรอง
พี่ยุทธ
แม่ถามได้บอก
พี่ยุทธทำไง
เสียงผู้ใดผ่าน
มองเพื่อนกรรมการเป่านกหวีดโยนทันทีลูกนี้โอ้โห
โตแค่
ถึงอาคารสองเลยนะครับ
มันมาเห็นมึงเตะเขาโลดมึงเลยเตะแฮะ
แรงดีมากนะครับ พี่ยงยุทธเสนา
อีหลีละวึงมีไอ้ลึกบ้านเฮาผู้เดียว
เมื่อก่อนถือว่า เป็นนักกีฬาอันดับต้นๆของหมู่บ้านเลยนะครับ ก้ามดัก
แต่สื่อโตมา
ยังหนึ่งประตูต่อศูนย์อยู่นะครับ โดยคุณพลรถสวยนำไป หนึ่งลูก เป็นลูกตั้งเตะของพี่อุดม โยนออกมาให้พี่โองพี่โองทำไงพี่โองส่งให้พี่ยุทธยงยุทธโยนกลับไปเพื่อนฝากฟาดหนึ่งอ้าว ยังไล่ตามบอลอยู่ครับ ได้บอลแล้วโยนมาที่พี่ยุทธอีกทีหนึ่งพี่ยุทธเอาลงแล้วมองเพื่อน ยังไม่ได้นะครับ แบ็คหลังของฝั่งคุณฝน แน่นมากนะครับ โยนกลับมาที่พี่อุดมพี่อุดมโยนโด่งขึ้นกลางสนาม ไม่มีใครครับ ไม่ผ่านคุณฝนรถสวย แย่งกันไปกันมาอยู่นะครับโยนกลับมาที่สจไกลสจไกลมองเพื่อนแล้วล็อกนิดนึงอ้าว ยังได้อยู่ครับโยนไปให้เพื่อนอีกทีนึง เพื่อนขอบอลแล้วโยนเข้ากลางมาลูกนี้เอาทำไงครับได้บอลหรือเปล่า ไม่ได้นะครับ เป็นคุณฝนรถสวยได้บอลแล้วโยนโด่งมาให้เพื่อนนะ ไม่ทันนะครับ บอลออกข้างไปครับ มีอัดฉีดมาแล้วนะครับเจ๊พรอัดฉีดมาลูกละห้าร้อยบาทนะครับสี่สิบเก้าบวกก้ามดากนะครับ ใครอัดฉีดมาแจ้งได้นะครับเจ๊พร อัดฉีดมาแล้วก้ามดาถ้ายิงได้ ให้ลูกละห้าร้อยบาทครับ
ไม่ใช่ฉันเนี่ยอัด กลัวลูกแล้วพันมึงแลนลงเลยเนี่ย
บอลยังอยู่กลางสนามครับ ไปที่สจไกลสจไกลมองเพื่อนแล้วก็โยนที่พี่โอพี่โอ ขึ้นกลางมายังได้บอลอยู่ครับเก้าสิบเก้าบวกเก้าดาบเอาบอลลง ได้บอลแล้วเลี้ยงเข้าไปที่หน้าประตูโยนอันนี้ลูกนี้ ประตูยังไม่พลาดนะครับประตู ล็อกออกมาได้ยังได้บอลอยู่ทำไงครับ ประตูก็ยังเหนียวครับ ยังเป็นบอลของก้ามดากอยู่ครับมาที่สจไกลสจไกลได้บอลแล้วก็เขี่ยขึ้นมาอ้าว
เหนียวเนาะ
ไม่ได้นะครับโดนแย่งไปเป็นบอลของคุณฝนรถสวย เลี้ยงไปเลี้ยงไปยัง อยู่ในแดนของก้ามดาครับมองเพื่อนแล้วทำไงโยนอันนี้ลูกนี้ แรงดีมากเลยนะครับ
ผู้จัดการทีมผู้จัดการ
ตอนนี้ก็รุ่นสี่สิบบวกครับ
กระป๋องเบียร์นี่ก็บ่วางเลยเนาะผู้จัดการนี่อายก็ได้
แรงก็จะไม่ดีเหมือนเด็กๆนะครับ คู่ต่อไปก็เตรียมตัวไว้ได้เลยนะครับ วัยรุ่นหนองหลัก วัยรุ่นหนองหลักเราจะเป็นการแข่งแบบพบกันหมดนะครับ พบกันหมดแล้วก็นับแต้มนะครับ
ครูนี่จะเป็นครูมืออาชีพเนาะแตกตามาเนาะ
ถ้าเกิดว่า ใคร แต้มเยอะก็
สูสีสูสีเด้อ
ได้ไปนะครับได้ที่หนึ่งสองสามไปนะครับแต่ถ้าแบบเสมอกันแต้มเท่ากันก็จะเป็นนับลูกได้เสียนะครับของ วัยรุ่นนะครับเพราะว่ามีสามทีม ถ้าเกิดว่าเสมอกันในเวลาก็จะเตะจุดโทษทันทีนะครับ ส่วน
แดงแข่งกันก็โอ้มาสั่นก้อเสาแล้ว
ทีมสี่สิบบวกนะครับชนะเข้าไปชิง
เตะกับว่าเตะบอลเพื่อนเนาะ
อันดับหนึ่งแพ้มาชิงอันดับที่สามนะครับ
โอ้คือสวยแท้
ถึงแพ้ยังไงก็ได้ชิงที่สามนะครับสำหรับทีมสี่สิบบวก
แต่หมู่ว่านอากาศดีเห็นบ่ยังคืนอุ้ยจะเป็นดีลมไวๆ คันมือแรงแบบเมื่อคืนนี่คือสิดีเนาะ
ตอนนี้
ฟังลำเนาะ
เกมในสนามก็ยังเริ่มอยู่นะครับ อยู่ที่สี่สิบเก้าบวกก้ามดาก อ้าวออกบอลไม่ทันครับบอลออกข้างไป ยังเป็นบอลของคุณฝนรถสวยโยนเข้ามาที่กลางสนามให้เพื่อนทำไงครับเอาบอลลงไม่มีใครครับโยนข้ามไป
ไอโอ่งนี่เก็บเลนตลอดเลย
บอล หลุดออกหลังไปนะครับเป็นลูกเตะมุมของคุณฝนรถสวย เอาเป็นลูกทุ่มนะครับทุ่มเข้ามา มีใครหรือเปล่ากล้ามดากได้บอลกล้ามดากโยนเข้ามาอ้าวไม่มีใครครับ แต่ก็ที่จารึกนะครับ ยิงไม่เข้าครับ <laughs> บอลยังอยู่ในแดนของคุณฝนรถสวย โยนมาให้เพื่อนอ้าวโดนแย่งมาได้ครับลูกนี้ทำไงครับกล้ามดากบวกสี่สิบเก้า จะได้สักสามลูก หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับมาที่สจไกสจไกได้บอลแล้วก็เลี้ยงเข้าไปอ้าว
ก็เตะ
โยนให้เพื่อนเพื่อนเอาบอลลงแล้วก็ล็อกกลับมาอีกนิดนึงอ้าวไม่ทันครับ
การได้เนาะ
โดนแย่งมา บอลออกข้างครับ เป็นลูกทุ่มของคุณฝนรถสวยครับ
ป้าคือบดเขาบดเขาวาน
สี่สิบบวกถ้าเกิดว่าแพ้ก็ได้มาชิงที่สามกับ
เอาเบิดเกินจังเมื่อเนาะ
ดีกรีบวก มิกเซอร์นะครับ ดีกรีบวกมิกเซอร์ก็แพ้ไป ห้าประตูต่อศูนย์นะครับ สมชื่อรุ่นนะครับ ดีกรีบวกมิกเซอร์ เป็นเมานะครับ บอลอยู่ที่
ที่บ้าน
กลางสนามที่ยงยุทธที่ยงยุทธโยนไปแม่ ไม่ตรงกรอบครับโดนรับ ไว้แล้วก็โยนกลับคืนมาอีกทีนึงมาที่พี่อุดมเอาพี่อุดม เอาบอลแล้วก็โยนกลับมาที่พี่โอพี่โอมเอาข้างในเอาบอลหลุด ยังได้อยู่ครับพี่อุดมบอกว่าไม่พลาดโยนเข้ามาให้เพื่อน ยังได้บอลอยู่ครับคุณฝนรถสวยยิงมาอีกทีนึง เหนียวครับ พี่อุดมจันทนา
ฮะ
เป็นลูกเตะมุมนะครับของคุณฝนรถสวย
พาหนูไปซื้อมาให้แม่กินด้วยปะ เขาขายอะไรยี่สิบปะ บอกเขาไม่ต้องใส่น้ำแข็งเยอะหรอกลูก เอาน้ำแข็งเอาน้ำแข็งหลอดใหญ่นะไม่ต้องน้ำแข็งบดน้ำแข็งหลอดใหญ่เลย
มองเพื่อนแล้วก็โยนเข้ามาที่ หน้าประตู ยังได้บอลครับพี่โอ
จะได้ซ่าซ่า
โบกออกมาทันที คุณฝนรถสวยยังได้บอล
เปล่ายางเหี่ยวสิลูกวัด
จับแล้วก็เข้ากลางมาย้อนกลับไปที่ประตูอีกทีหนึ่ง
ว่าเหี่ยวอ่ะไม่ได้เหี่ยวเด้
ย้อนกลับมาที่กลางสนามอีกทีหนึ่งเอาได้บอลแล้วลงตามมาด้วยก้ามดาบสจไก
เอาเอาบอกหยุด
โยนไปแล้วก็ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ
เออลมมาเนี่ยเนาะ
บอลยังอยู่กลาง เอามาครับแรงดีมากเลยคุณฝนรถสวยส่งมาให้เพื่อนมองเพื่อนแล้วก็เลี้ยงเข้าไปที่หน้าประตูอีกทีนึงโอ้โห โดนพี่องค์ พี่องค์สกัดออกข้างไปครับ
ท่าสวยเหรอวะ
ได้เตะมุมนะครับ
เตะมุมอีก
ก็ยังถือว่าแรงดีอยู่นะครับ
เสียวเลยเนาะ
สี่สิบเก้าบวกก้ามดาบ สี่สิบเก้ ทีมมาก่อนครับ ถ้าใครอายุประมาณสักสามสิบบวกบวก ก็คงจะรู้กันดีนะครับ ก้ามดากบวกสี่สิบเก้า รวมรุ่นครับ ได้เต็มมุมอีกทีครับคุณฝนรถสวย
รอดบ่ล่ะ
มองเพื่อนแล้วก็โยนไปที่หน้าประตูเอาบอลลงได้หรือเปล่า ยังได้บอลอยู่ครับสี่สิบเก้าบวกก้ามดาก ได้บอลแล้วก็เลี้ยงขึ้นมาโยนกลับไปที่พี่ยุทธพี่ยุทธพี่ยุทธวิ่งตามได้บอลหรือเปล่าพี่ยุทธโอ้โหแทบตกนี้นะครับ โยนทันทีลูกนี้ ไม่ผ่านคุณฝนรถสวยยัง เลี้ยงเข้าไปที่หน้าประตูเอา ก้ามดากได้บอลจ่ายลูกนี้
ถึงจะเกลือเนาะ
สจบอกว่า
ถึงมาแถวนี้เลย
ข่อยแลนบอท่านดอก สจไกลไกยวงศ์นะครับวันนี้ได้รับเกียรติ
เสียงดังว่าแล้วว่าเสียงดัง
มาเปิดสนามแล้วก็ร่วม แข่งขันกับ ชาวบ้านหนองหลักของเราด้วยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสจไกล
เดี๋ยวไป
ไกยวงศ์
พูดเลยดูเนี่ย
ได้รับ ความอนุเคราะห์หลายๆอย่างนะครับจากท่านสจไกลไกยวงศ์นะครับ
เอา ลาไปอัดฉีดแล้วบ่
ลูกหลานบ้านเรานะครับ ได้บอลอยู่ครับสจไกลไกยวงศ์ โยนกลับไปที่พี่โอมพี่โอมภูไทยแสนเกษมปาดกลับมาที่พี่ยุทธพี่ยุทธจ่ายเข้ากลางมาอ้าวได้บอลแล้วเบอร์สิบห้ามองเพื่อนโยนมาที่เบอร์
เอาขวดแก้วเขาบ่มีบ่ลูก
อ้าวไม่ถึงเพื่อนนะครับ โดนแย่งไปตอนนี้คุณฝนรถสวยได้บอล แย่งมาทำไงมองเพื่อนจ่ายเข้ากลางไปทันทีลูกนี้ล็อกกดยิงทันทีโอ้โห เข้าสามเหลี่ยมครับ
ค่ะ
เกือบเป็นประตูนะครับ
เอาบ่ได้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 
อย่าลืมเงินอัดฉีดนะครับสี่สิบเก้าบวกเก้าดาบถ้ายิงได้ เจฟพรจ่ายไปลูกละห้าร้อยบาทครับ
อุ้ยพ่อน่ะอยากเสียคนก็บ่อยากนั่นนี่เนาะ
ผมว่าถ้า เพิ่มราคาอัดฉีดน่าจะ ยิงเยอะกว่านี้นะครับ สี่สิบเก้าบวกเก้าดาบ มาที่พี่ยุทธพี่ยุทธได้บอลแล้วก็จับเลี้ยงขึ้นมาโยนไปที่เบอร์สิบหกเบอร์สิบหก
เอ้ย
โยนให้พี่ยุทธพี่ยุทธบอก ไม่ทันครับ
แต่หัวมันหมุนอยู่
โบกไม้โบกมือ เปิดโยนขึ้นมาเอาเอาบอลได้หรือเปล่าครับคุณฝนรถสวยไม่ทันครับลูกนี้ ยังได้ทุ่มอยู่ครับคุณฝนรถสวยทุ่มเข้ากลางมานี่ลูกนี้ ก็ต้องเป็นธรรมดานะครับสี่สิบบวก ก็จะอึดอัดหน่อยนะครับ ยังได้ทุ่มครับก้ามดัก ทุ่มมา เลี้ยงเข้ากลางมาอยู่ยังได้บอลอยู่นะครับ บอล มาที่คุณฝนรถสวยคุณฝนรถสวยโยนขึ้นมาทันทีลูกนี้
คุณเปลี่ยนคุณเปลี่ยนเนาะ
แรงก็เริ่ม หมดไปเรื่อยนะครับ เปลี่ยนตัวได้ตลอดเวลานะครับ ไม่ไหวก็บอก เพื่อนเปลี่ยนตัวได้นะครับ เราไม่กำหนด นะครับว่าต้องเปลี่ยนได้กี่คนเปลี่ยนได้ตลอดเวลานะครับ
มันมีตัวเปลี่ยน
เข้า
เอายืน
ได้ตลอดครับ
ยืนข้างหลังนี่เด้
ยังได้บอลอยู่นะครับก้ามดาบพี่โอ่งพี่โอ่งจ่ายเข้ามาให้เพื่อนที่กลางสนามทำไงเลี้ยงขึ้นไปหวังที่จะยิงอ้าวไม่ผ่านคุณฝนรถสวยคุณฝนรถสวยกองหลังเหนียวมากนะครับโยนขึ้นมายังได้บอลอยู่ครับก้ามดาบสจไกลสจไกล ออกย้อนกลับขึ้นมาหาพี่โอ่งพี่โอ่งจ่ายมาที่สจอีกทีนึงสจก็
มันใช่แท้อีหลี
ยังได้บอลอยู่เลี้ยงเข้ากลางมาอ้าว ล้มไปครับทันทีลูกนี้ ยังได้บอลครับคุณฝนรถสวยลุกขึ้นมาแล้วก็ได้บอลเลี้ยงยิงเข้ามาที่หน้าประตู
กูละเบิ้งเบิ้งเบิ้งสเต็ป
ทำไงครับยิงหรือเปล่าไม่ยิงจ่ายให้เพื่อน
เบิ้งสเต็ปเขาเนี่ย
เพื่อนเอาบอลไม่ได้เป็นบอลของหลุดแล้วครับของก้ามดาบทีมทำไงครับก้ามดาบยิงหรือเปล่าโอ้โหทันทีลูกนี้ ตรงกรอบนี่ไม่เหลือนะครับ คุณฝนรถสวยได้บอลแล้วก็ โยนเข้ามาให้เพื่อนอ้าวยังไม่ผ่านก้ามดาบโยนเข้าไปที่สจสจทำไงสจยิงหรือเปล่า จับบอลไม่อยู่ครับ เป็นบอลของ คุณฝนรถสวยโยน โยนขึ้นมาได้บอลอยู่ ยังไม่ออกนะครับจ่ายเข้ามาให้เพื่อนอ้าวหลุดนะครับตอนนี้ทำไงยิงทันทีลูกนี้โอ้โหพี่อุดมการบรรดา super save
เจ๋งเจ๋ง อยากจะเข้าเขา
สกอร์ก็ยังหนึ่งประตูต่อศูนย์อยู่นะครับ เป็นลูกเตะมุมของคุณฝนรถสวย เตะเข้ามาที่หน้าประตู
ไก่กูเขาเดี๋ยวล่ะ
โดนสกัดบอลออกหลังไปครับ อ่าเป็นไงครับเอาเป็นลูกเตะมุมนะครับโดน
มุมอีกแล้ว
สี่สิบเก้าบวกก้ามดักทำออกหลังนะครับ เป็นลูกเตะมุมของคุณฝนรถสวยครับ
ปืนเดี๋ยวละอุดม
ตั้งบอลแล้วก็โยนเข้ามาที่หน้าประตูยิงทันทีลูกนี้โอ้โหพี่อุดมเหนียวมากเลย super save พิยุทธได้บอลแล้วจ่ายมาที่สจไกลสจไกลล็อกนิดนึง ไหลไปให้เพื่อน ทำไงครับย้อนครับกลับขึ้นมาคุณฝนรถสวยเอามาตั้งหลักนะครับ
เรียนอยู่ดอก
เหนียวแล้วก็ฟิตมากนะครับคุณฝนรถสวย จากอุบลราชธานี ใครสนใจ รถสวยๆก็ติดต่อคุณฝนได้นะครับ รถสวยๆราคาถูกๆนะครับ
บ่ได้จับดอก จับ บ่แม่นนะถามว่าไอ้พอดจับเวลาบ่เขาก็จับอยู่ไหนพอดบ่ได้จับเด้อ
ตอนนี้มีนักกีฬา
เออแม่นก็ก็มาถามว่าไอ้หยุด
เจ็บนะครับ ลุกขึ้นมาได้อยู่ สกอร์ก็ยัง หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับคุณฝนรถสวยนำ
หัวอีหลี ดีไหมกูอ่ะ
สี่สิบเก้าบวกก้ามดาบ
ฮะ จักคือหยังหูแต่ว่าผัวอีหลีก็เป็นนักฟุตบอล โอ้ยเอามาแข่งจังสี่มันก็บ่ไหวดอกเนาะ เอาก็ไหว ไหน นี่เด็ก เออ เฮานี่บ่ไหว ลูกเคยไหมกู
ลูกฟรีคิกนะครับโยนเข้ามาที่หน้าประตูไม่ผ่านพี่อุดมพี่อุดม
กูเดี๋ยวมือเหนียวจ้ะล่ะ
คว้าไม่ได้นะครับ สจไกลได้บอลแล้วก็โยนมาที่เบอร์สิบหก
เร็วเร็วเร็ว
เบอร์สิบหกมอง
ยก
พี่ยงยุทธพี่ยงยุทธวิ่งมาทำไงพี่ยงยุทธจ่ายหรือเปล่าไม่ยังไม่จ่ายนะครับ
ใจว่าได้ด้วยบางทีละ
มองเพื่อนแล้วก็ย้อนกลับมาอีกทีหนึ่งทำไงครับเบอร์สิบห้าเบอร์สิบห้าย้อนไปที่พี่โอ่งพี่โอ่ง
โอ้ยเก่งน้ำเด้อ โอ้ยหลัง
โยนเข้ามาข้างหลังครับ
ต้องกับเขาแห้งโพด
เป็นลูกฟาวนะครับลูกนี้เข้าข้างหลังนะครับ
แห้งโพดเว้ย
ฟรีคิกของ
มึงจะไปแนมหน้าเขาโอ
สี่สิบเก้าบวกก้ามดาบครับ
เออ แต่มันเล่นแห้งโพดจะป่ากินเงินรางวัลเนี่ย ไม่น้อย แล้ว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 เข่าไว้แบบพวกเจะของบ่ระวัง
ทำไงครับโยนเข้ากลางไปลูกนี้
หยุ
ไม่มีใครครับโดนสกัดออกมาได้
ด เบิดเครื่องแล้ว
กรรมการเป่าเป่านกหวีดหมดเวลา